สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 8 เมษายน ปี 67 นะครับ วันนี้ก็สายๆ วันจันทร์นะครับเนาะ วันนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม หลังจากเมื่อเช้าลงแนวทางของฮานอยไปแล้วนะครับ ที่เป็นของคอตำลาวมั่ง ก็สลับกันไปนะครับเนาะ ใครเป็นคออะไรก็จัดไป ถ้าชอบค่อยจัดนะครับ ถ้าขัดก็ผ่านข้ามไปนะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไป ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ก็เน้นเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ย้ำประจำนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะ เป็นไปไม่ได้ ถูกผิดคละเคล้ากันไป ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเช่นเคยนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ มาปั่นจักรยานรอบหนองประจักษ์นะครับ ที่อุดรนะครับเนาะ มาทำธุระที่อุดร แล้วก็พาน้องนนท์แวะเที่ยว ปั่นจักรยานออกกำลังกาย สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ดูท้องฟ้าใสๆ นะครับเนาะ ลมพัดเย็นๆ น้ำใสๆ น่าลงไปดำน้ำมากเลยนะครับเนาะ เย็นๆ อากาศร้อนอย่างนี้ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ พาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายชอบมากเลยนะครับเนาะ ปั่นไม่เบื่อเลย ค่าเช่า 40 บาทครับเนาะ ปั่นไม่กำหนดเวลาด้วย ถูกใจน้องนนท์มากเลย <coughs> ก็วันนี้ดูผลเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก่อนนะครับเนาะ ลาวพัฒนา เลขหกตัวนะครับ 27 68 04 27 68 04 นะครับ ผลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เลขสองตัวก็ 68 นะครับเนาะ สองตัวล่างนะครับ 68 สองตัวบนก็ 04 นะครับ 68 กับ 04 สองตัวล่าง 68 ของเราไม่มีนะครับเนาะ 68 ไม่มี สองตัวบนก็ 04 04 เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ ได้สองตัวบนเป็นตัวกลับนะครับ เราเด่น 4 เด่น 5 นะครับเนาะ ก็เข้าตัวกลับ ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครตาม ใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ ก็วันนี้ลงให้อีกเหมือนเดิมนะครับ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับเนาะ ใครสะดวกจด ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับ พยายามฟังให้จบนะครับเนาะ บางคนบอกว่าแอดไม่ลงคลิปให้จดเลย ไม่ลงโพยให้จดเลย มีแต่อ่าน มีนะครับ ลงโพยให้ทุกวันนะครับเนาะ ก็พยายามฟังให้จบนะครับ พยายามฟังให้จบ มีให้ทุกวันนะครับเนาะ ก็สำหรับคนที่สะดวกจด ถ้าจดไม่ทันก็เหมือนเดิมนะครับ เทคนิค ก็ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับ บางคนเผื่อบางทีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่นะครับเนาะ อยากลุ้นกับลูกกับหลาน แคปไม่เป็นประมาณนี้ก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลย ก็วันนี้นะครับ เด่น 0 เด่น 9 นะครับ เด่น 0 เด่น 9 ลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะ ก็รอบ 2 ทุ่มนะครับเนาะ 2 ทุ่ม 15 ประมาณนี้นะครับ ก็ 2 ทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะครับ วันนี้วันจันทร์ ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ลาวพัฒนา วันนี้เด่น 0 เด่น 9 จับคู่นะครับ 04 05 06 07 นะครับ 94 95 96 97 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลาวพัฒนาเด่น 0 เด่น 9 นะครับ จับคู่ 04 05 06 07 94 95 96 97 แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 95 96 แล้วก็ 05 นะครับ 95 96 05 ก็เป็น 04 ก็เป็นตัวเดิมนะครับเนาะ งวดที่แล้วที่ออกมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว วันนี้เอามาอีกนะครับ เอามาอีก เพราะว่าลาวพัฒนาก็ไม่ต่างกับฮานอยนะครับ เอาตัวเดิมมาออกก็มี แล้วก็เบิ้ลคะเขากันไปอยู่ประมาณนี้ ก็ลุ้นอย่างเดียวนะครับเนาะ ว่าห้ามเบิ้ลนะครับเนาะ ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับ ถ้าเบิ้ลยิ่งแย่เลยนะครับเนาะ เพราะเราไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับเนาะ จริงๆ เลขเบิ้ลซื้อง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องกลับให้เมื่อยเลยนะครับเนาะ ตรงซื้ออย่างเดียวเลยตรงๆ เลย แต่ไม่รู้เป็นไรไม่ชอบเลขเบิ้ล ถ้าชอบเลขเบิ้ลคงรวยแล้วป่านนี้นะครับเนาะ ถ้าใครจะสังเกตนะครับ ลาวพัฒนาออกสองสามงวดเบิ้ลนะครับ ออกสองสามงวดเบิ้ล อยู่ประมาณนี้นะครับ บางทีก็ออกตัวเดิมมาออกประมาณนี้ แล้วก็พักสองสามงวดเบิ้ลอีก อยู่นะ ประมาณนี้ ลองไล่ดูประวัติดูได้นะครับเนาะ สูงสุดสามงวดหรือสี่งวด พี่เขาก็จะเบิ้ลอีกแล้ว ก็ชุด 2 ตัวไปแล้วนะครับเนาะ ทีนี้ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ เผื่อมีคนชอบ ลงทุนน้อยกำไรงามนะครับเนาะ 795 796 605 606 นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 795 796 แล้วก็ 605 ตามลำดับนะครับ สำหรับคอลาวพัฒนาวันนี้ ก็ครบถ้วนนะครับ ลาวพัฒนาทั้งชุด 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดเลยนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดเลย หรือถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะ แต่สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ อยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อย ก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ แต่ละวันวันละสามคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับ เน้นให้สามคู่ <coughs> วันนี้ชอบที่สุดคือ 95 96 04 เอ้ย 05 นะครับเนาะ 95 96 05 ถ้าชอบเหมือนผมก็จัดไปเลยนะครับเนาะ สำหรับคนงบน้อย ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นกับเขานะครับ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ ลุ้นก็ลุ้นไม่มัน ต้องมีติดปลายนวมนิดๆหน่อยๆ ไม่งั้นลุ้นไม่มันครับเนาะ ไม่บีบหัวใจ ต้องมีนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ สามคู่นี้ก็ไปเลือกเองได้เลยนะครับเนาะ เลือกเองได้เลย ส่วนที่เหลือ 05 06 07 97 94 ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ หรือถ้าไม่มีตัวชอบนะครับก็ข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิง รอวันพุธนะครับ ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็รอวันพุธได้ ถ้าใครไม่ชอบนะครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับ รอตัวไหนชอบค่อยโดดลงเวทีนะครับเนาะ ค่อยโดดลงสนามนะครับ ไม่ชอบก็ดูๆไปก่อน ตามอัธยาศัยนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ